เป็นมนุษย์สุดจะดีมีศีลห้า ควรรักษาสมบัติทิพย์นิมิตขวัญ สร้างกุศลผลบุญหนุนชีวัน ถือคุณธรรมกรรมดีสีมงคล ชีวิตยุ่งยากประมาณไหน หรือเราเองทำให้ยากประมาณนี้ ละลดเลิกปล่อยวางบ้างคงจะดี ชีวิตก็จะง่ายงามตามวิถีที่ควรเป็น กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทานตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การแก้ปัญหาสำหรับคนที่ไม่มีคู่และติดขัดในเรื่องการเงิน โดยการขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร ท่านผู้ฟังครับ เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรนั้นก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายต่อหลายท่านที่ได้ให้การยืนยันว่ามีอยู่จริง และก็ถือได้ว่าเป็นอุปสรรคสำคัญอย่างหนึ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาติดขัดในเรื่องการเงิน หรือในโชคลาภที่เราควรจะได้ ตลอดไปถึงการที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถพบเจอกับเนื้อคู่ที่เป็นคู่แท้ได้ ส่วนหนึ่งนั้นก็มีต้นสายปลายเหตุมาเนื่องจากพวกเขาเหล่านั้น ที่มีความต้องการอยากที่จะเอาคืนในสิ่งที่เราได้เคยกระทำไว้กับเขา ซึ่งเราก็ไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยว่า ในแต่ละภพชาติที่ผ่านมานั้น เราได้เคยกระทำอะไรไว้กับผู้ใดบ้าง และในทางที่ดีที่สุดก็คือการที่ตัวของเรานั้นจะต้องสำนึกอย่างจริงใจ ก็เข้าใจว่าถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะเป็นคนที่มีชื่อใหม่ เป็นคนใหม่ มีตัวตนใหม่แล้ว และก็จะถือเอาว่าตนไม่เคยได้ไปรับรู้กับเรื่องที่ได้ผ่านมาแล้วตั้งแต่นมนานไหน เราจะคิดเอาอย่างนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ผมก็ต้องขอเรียนกับท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้เลยว่า กรรมและผลของกรรมที่เราได้เคยกระทำไว้แล้วนั้น ได้เกิดขึ้นไปแล้ว เราก็จะต้องมีส่วนในการรับผลแห่งความผิดในการกระทำนั้นอยู่ดี ก็เพราะวิบากผลของเวรของกรรมนี้ ก็จะให้ผลกับทุกผู้ตัวคนเสมอกัน ไม่ว่าเราจะลืมหรือจำไม่ได้แล้ว ก็จะต้องมีส่วนที่จะได้รับผลจากกรรมที่เราได้เคยกระทำไว้แล้วอยู่ดีครับ และผมก็ขอนำเอาเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้แนะนำเอาไว้ ซึ่งอาจจะมีส่วนช่วยบรรเทาวิบากกรรมในส่วนนี้ได้บ้าง นั่นก็คือเคล็ดศักดิ์สิทธิ์ในการที่เราจะชักชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญ เพื่อที่จะได้ให้อโหสิกรรมแก่เราได้เร็วขึ้น และก็ยังเป็นช่องทางที่เจ้ากรรมนายเวรโดยมากนั้นเขาก็ชอบและให้อโหสิกรรมเราได้ง่าย โดยวิธีการแรกเริ่มนั้นเราก็จะต้องปฏิบัติดังนี้ครับ 1. ก็คือโดยการชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญ ชวนอย่างไร ก็คือการที่เราไปรักษาศีลเพื่อให้เขาอโหสิกรรมได้เร็วขึ้น การชวนเจ้ากรรมนายเวรไปทำบุญไปรักษาศีลเพื่อให้อโหสิกรรมได้เร็วขึ้นนั้น ก็เป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้จริง กล่าวก็คือตัวของเราเองนั่นแหละครับที่จะต้องเริ่มให้อภัยก่อน ทำได้เช่นนั้นแล้วเราก็จะได้รับการให้อภัยจากผู้อื่นเช่นกัน กล่าวคือเราสามารถหยุดก่อนได้ด้วยตัวของเราเองครับ และเมื่อเราได้มีโอกาสที่ได้ไปสร้างบุญได้ไปทำบุญ ก็ให้เราบอกบุญโดยการชักชวนเจ้ากรรมนายเวรให้ได้ไปร่วมทำบุญด้วย โดยการที่เราได้ตั้งจิตขึ้นว่า ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอจงได้มาร่วมอนุโมทนาในการที่ข้าพเจ้านี้ได้ทำบุญสร้างกุศล ซึ่งในกรณีนี้เราก็ไม่จำเป็นจะต้องกลัวแต่อย่างใด ก็เพราะอานิสงส์ของการตั้งใจ ที่อยากจะอุทิศบุญกุศลด้วยความหวังดีให้กับผู้ที่ประสงค์ร้าย ก็คือการละได้วางได้อย่างหนึ่ง เมื่อเป็นแบบนี้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาก็จะให้ความคุ้มครองเราอย่างแน่นอนครับ และก็อยากที่จะขออนุญาตแนะนำกับท่านผู้ฟังอีกสักเรื่องหนึ่งเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้เข้าใจอย่างถูกต้องและถูกธรรม ก็คือเรื่องของการฝึกจิตภาวนาอธิษฐานขออโหสิกรรมให้ได้แผ่ไพศาลไปยังทั้งสามโลก โดยเราสามารถที่จะทำได้ในขณะที่นั่งสมาธิ หรือแม้แต่ตอนที่เราพนมมือสวดมนต์ไหว้พระกราบหมอนก่อนนอน ก็ตามแต่โอกาสที่แต่ละท่านสะดวก ก็ให้เราทำการแผ่จิตในการขออโหสิกรรมไปด้วย ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีและชะงัดนัก โดยมีข้ออธิษฐานที่เป็นหลักการสำคัญ คือการใช้บทอธิษฐานขออโหสิกรรมของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ในขั้นตอนแรกนั้นก็ให้เรากล่าวนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย ต่อด้วยระลึกถึงหลวงพ่อโตแล้วก็ตั้งอธิษฐานว่า ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ต่อด้วยพระคาถาชินบัญชรในฉบับย่อ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ได้บอกไปว่า เป็นพระคาถาที่เป็นเคล็ดลับสำคัญในการใช้ปลดปล่อยกรรม ในฉบับย่อนี้ก็ให้เรากล่าวว่า ชินะปัญชระปาริตตัง มังรักขตุสัพพทา วิญญาณสัมปันโน อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ กล่าวให้ได้9จบ คำแปลโดยสังเขป ขอพระอนันตชินเจ้า ในบัญชร แวดวงกงล้อม พระโมรปริต และพระคันธปริต อรหันตเจ้า จงคุ้มครองรักษาข้าพเจ้าให้พ้นจากพยันตราย สรรพสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ในตลอดเวลาทุกเมื่อ จากนั้นก็ให้เรากล่าวคำอธิษฐานจิต โดยว่า กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวะตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำการล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย โปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย และแม้แต่กรรมใดๆก็ดี ที่ใครๆได้ทำแก่ข้าพเจ้าแล้วก็ตาม ข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน และขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อที่จะได้ไม่มีเวร ไม่มีกรรมต่อกันตลอดไป และด้วยอานิสงส์แห่งการให้อภัยทานนี้ ก็ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า ขอจงได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้ก็อย่าได้มี ขอได้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียดจันไรทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาในสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จด้วยเทอญ หากว่าเรามาถึงณจุดนี้แล้ว แต่ก็ยังรู้สึกว่าเรายังไม่มีความสบายใจ ก็ให้เรากล่าวคำอธิษฐานขออโหสิกรรมดังต่อไปนี้ครับ โดยกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกชื่อนามสกุลของตน ขออโหสิกรรม กรรมใดก็ดีที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมและนายเวรของข้าพเจ้า จงอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปอีกเลย แม้แต่กรรมที่ใครๆได้ทำกับข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น และขอถวายพระพุทธเจ้าให้เป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ กรรมชั่วใดๆก็ดีที่ข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของตน ได้กระทำเอาไว้แล้ว ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ ได้เคยล่วงเกินต่อคุณบิดามารดา ตลอดถึงครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เพราะด้วยความที่ไม่รู้ เพราะความหลง เพราะความงมงาย เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอจงโปรดได้ยกโทษให้ข้าพเจ้า ได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ อันตรายทั้งหลายก็จงเสื่อมสูญสิ้นไป ข้าพเจ้ามีความปรารถนาในสิ่งใดที่เป็นเรื่องดี ก็ขอให้สมความปรารถนา นิพพานปัจจโยโหตุ ในตรงนี้นั้นก็ให้เราอธิษฐานตามแต่ที่เราจะปรารถนา สาธุ อนุโมทามิ ท่านผู้ฟังท่านใดที่มีความสนใจในคำขอขมาอโหสิกรรมนี้ ก็สามารถดูได้ในด้านล่างคลิปวิดีโอในช่องคอมเมนต์ ก็จะมีการปักหมุดไว้ให้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเรื่องราวต่างๆที่ผมได้ทำการนำเสนอไปในข้างต้นนั้น ก็เป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อของคนเฉพาะกลุ่มเฉพาะบุคคลจริงๆ ก็จึงต้องขอให้ท่านผู้ฟังโปรดได้ใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณของท่านในการรับชมและรับฟังนะครับ ในโอกาสนี้นั้น ผมก็ขอนำเสนออีกสักหนึ่งหัวข้อ ที่จะกล่าวถึงอุปนิสัยและลักษณะของผู้ที่เป็นบุคคลน่าเคารพนับถือ ในทั้ง8ข้อนี้ ใครก็ตามที่มีเกินครึ่ง ก็แสดงว่าคนคนนั้นคือบุคคลที่น่าเคารพนับถือ ก็ขอนำเสนอในหัวข้อเรื่อง คนที่น่านับถือ เขาจะมีคุณสมบัติดังนี้ ท่านผู้ฟังครับ ไม่ใช่จะแค่กลุ่มคนทำงานเท่านั้น แต่ทว่าพวกเราแทบจะทุกคน ก็ต่างต้องอยู่ในสังคมร่วมกับผู้อื่น ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และเมื่อต้องอยู่ร่วมกับคนในสังคมโดยมากแล้ว ในทุกวันเราก็จะต้องพบเจอกับผู้คนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า ลูกน้อง เจ้านาย หรือแม้แต่เพื่อนฝูงหลายๆกลุ่ม และถ้าหากว่าเราเริ่มที่จะอยู่ในตำแหน่งที่มีหน้าที่การงานสูงขึ้นเรื่อยๆ การที่เราจะมีผู้ติดตามหรือลูกน้องนั้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และเมื่อเรามีผู้ติดตามมากขึ้น และนอกจากการที่เรานี้จะต้องทำตัวให้ได้รับการยอมรับนับถือจากผู้ที่ติดตามแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะขาดไม่ได้นั้น ก็คือการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน อันเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากสำหรับการอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วถ้าถามว่าจะทำอย่างไรให้เป็นที่น่าเคารพ ลำดับแรกนั้น ทุกๆคนที่อยู่ในทีม ก็ต้องให้ความเคารพต่อซึ่งกันและกัน ก็เพราะโดยมากนี้ก็ไม่มีใครที่อยากจะให้มีคนมาทำตัวเหนือกว่าตน ที่ทำให้ดูเหมือนว่าตัวเองนั้นมีความต้อยต่ำกว่า แต่ละข้อที่จะได้แนะนำต่อไปนี้ ก็เชื่อเถอะครับว่ามีประโยชน์อย่างแน่นอน การทำตัวให้เป็นคนที่น่าเคารพในข้อที่1ก็คือการเปิดใจยอมที่จะรับฟังผู้อื่น เพราะเมื่อเราอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้ว การที่ได้เปิดใจยอมรับฟังผู้อื่นบ้าง ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น แม้ว่าในบางครั้งความคิดเห็นของผู้อื่นอาจที่จะไม่เข้าหูเราบ้าง หรืออาจจะฟังดูไม่ตรงกับใจเราบ้าง แต่การเปิดใจยอมรับฟังผู้อื่น ก็ถือว่ามีข้อดีอยู่มาก เพราะสามารถที่จะทำให้เราได้เพิ่มข้อมูล เพื่อนำไปใช้ในการตัดสินใจและพิจารณาในสิ่งต่างๆ และยิ่งถ้าเราอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่า การรับฟังความเห็นของลูกน้องของเรานี้ ก็อาจจะช่วยให้เราได้เห็นอีกมุมมองที่เราไม่เคยคิดถึงมาก่อน นอกจากนี้มันก็ยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราให้ความสนใจกับพวกเขาอีกด้วย การทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพในข้อที่2ก็คือจะต้องมีความสุภาพ ก็ให้เราลองคิดดูว่า ถ้ามีคนมาพูดไม่ดี แสดงกิริยามารยาทแย่ๆหรือพูดในคำที่หยาบคายกับเรา เราก็คงจะไม่ชอบ ก็ให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา ทุกคนก็คงมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน การที่เราเป็นผู้ที่มีความสุภาพนี้ นอกจากว่าจะทำให้คนรอบข้างเรามีความรู้สึกที่ดีแล้ว ก็ยังสามารถที่จะสร้างความเคารพให้กับตัวเราได้อีกด้วย ก็อย่างที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันมา ว่าถ้าอยากให้คนอื่นพูดและทำดีกับเรา เราก็ควรที่จะพูดดีและก็ทำดีกับเขาเช่นกันครับ ในข้อที่3ก็ตรงตัวเลย ก็คือการทำตัวให้น่าเคารพ เพราะก่อนที่จะให้คนอื่นมาเคารพเรานั้น เราก็ต้องทำตัวให้น่าเคารพเสียก่อน ยิ่งการอยู่ในสังคมที่จะต้องเจอผู้คนมากมาย การวางตัว การพูดจา กิริยามารยาท ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น ก็ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราเป็นหัวหน้า แต่คอยที่จะติฉินนินทาลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน ไม่เคยฟังใคร เอาแต่พูดเรื่องของตัวเอง สนใจแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนตัว เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น ก็ไม่เคยปกป้องลูกน้อง ดีแต่จะโบ้ยความผิดให้กับผู้อื่น ว่าเป็นความผิดของคนนี้ ความผิดของคนนั้น และก็ด้วยการกระทำเหล่านี้แหละครับ ถ้าเราทำบ่อยๆ ก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก ถ้าจะให้คนอื่นมาเคารพนับถือเรา ข้อที่ 4 อย่ามัวแต่หาข้อแก้ตัว เมื่อเราได้ตัดสินใจทำอะไรแล้ว เราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ว่ามันจะดีหรือว่ามันจะแย่ เราจะต้องไม่หาข้อแก้ตัวหรือโบ้ยความผิดให้คนอื่น เพราะการกระทำเช่นนั้น ก็จะทำให้ไม่มีใครเคารพคุณ หากว่าเราเกิดความพลาดพลั้งในการตัดสินใจเมื่อไหร่ ก็ให้ยอมรับและก็ต้องหาทางแก้ปัญหาที่ละมุนละม่อม และจะต้องเกิดผลกระทบให้น้อยที่สุด และหากว่าเราสามารถที่จะแก้ปัญหานั้นได้แล้ว สิ่งนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่น่านับถือให้เราผู้ติดตามได้เรียนรู้ต่อไปครับ ข้อที่ 5 การรู้จักช่วยเหลือผู้อื่น คนเรานั้นก็มักจะได้รับความเคารพจากผู้อื่น ในเวลาที่เขาได้ช่วยเหลือเมื่อมีคนมาร้องขอความช่วยเหลือ หรือไม่ก็มีปัญหามาให้ช่วยแก้ไข และการที่เราจะให้ความช่วยเหลือกับผู้อื่นนั้น ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นเฉพาะในเรื่องใหญ่ๆเสมอไป อาจจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยที่แสดงความใส่ใจต่อคนรอบข้างสำหรับผู้ที่เป็นลูกน้องแล้วในบางครั้งเขาอาจจะอยากได้แค่คำแนะนำหรือไอเดียเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไปใช้ต่อยอดการคิดงาน หรือการแก้ไขปัญหาต่อไปครับ ข้อที่ 6 อย่าให้ความโกรธครอบงำ ยามที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับผู้คนและอุปสรรคปัญหาต่างๆ การระงับอารมณ์ร้อนความโกรธก็เป็นสิ่งที่เราต้องควบคุมให้ได้ และก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร ที่ในบางครั้งนั้นเราจะมีอารมณ์ที่โมโหมีความโกรธอยากที่จะตะโกนว่าคนอื่นบ้าง ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของปุถุชนคนทั่วไปเช่นเราท่านแต่ทว่าการอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ การรู้จักควบคุมอารมณ์และสติก็เป็นเรื่องที่จำเป็น ในเวลาใดที่เรามีความโกรธความหงุดหงิด ก็ให้เราลองหายใจลึกๆและก็หามุมที่สงบให้กับตัวเองสักพัก อย่าได้ให้อารมณ์โกรธอยู่กับเรานานก็ขอให้คิดเสียว่าช่างมันให้อภัย และก็หาทางออกใหม่ที่ดีกว่าการใช้อารมณ์ครับ ข้อที่ 7 ต้องมีความกล้าที่จะเปลี่ยน ในหลายๆ ครั้งที่การพัฒนาของทีมงานนั้นมีความเติบโตไปได้ช้า ส่วนหนึ่งก็อาจจะเพราะหัวหน้าไม่กล้าที่จะเปลี่ยน ไม่ว่าจะวิธีคิดหรือหาแนวทางใหม่ๆเพื่อให้สู้กับการแข่งขันภายนอกได้ ความกล้าที่จะเรียนรู้รับฟังและปรับเปลี่ยน ก็เป็นอีกสิ่งที่จำเป็นที่จะทำให้เรานั้นก้าวหน้าขึ้น ถึงแม้ว่าทางที่เราจะไปก็อาจจะมีปัญหาอยู่มากมาย แต่ทว่าในบางครั้งนั้นกับการที่กล้าจะเปลี่ยนก็อาจจะนำไปสู่หนทางที่ดีกว่าก็ได้ครับ และในข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ก็คือการเป็นแบบอย่างที่ดี อีกสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งถ้าเราอยากจะให้คนอื่นเคารพในตัวเรา ก็คือการที่เราจะต้องทำให้ดีกว่าพูดอย่ามัวแต่บอกให้คนอื่นทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ อย่ามัวแต่ออกคำสั่งอย่างเดียว จะต้องลองเริ่มทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาได้ปฏิบัติตามก่อน และเมื่อเขาเห็นว่าเราสามารถทำได้สำเร็จ เราก็จะได้รับการยอมรับและการชื่นชมจากผู้อื่น และที่ดีไปกว่านั้นเราก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆสามารถเป็นแนวทางให้เขาปฏิบัติตามได้อีกด้วย และก็ขอฝากเอาไว้ว่าสิ่งสำคัญมาก หากเราอยากให้คนอื่นให้ความเคารพแก่เรานั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักให้ความเคารพแก่ผู้อื่นก่อน หากอยากให้คนอื่นทำดีด้วย เราก็จะต้องรู้จักทำดี และก็มีความจริงใจกับคนอื่นก่อน เช่นเดียวกันครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่นำมาให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย และในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน ท่านผู้ฟังครับ พุทธสุภาษิตกับคำกล่าวที่ว่า อัตตาหิอัตตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน พุทธสุภาษิตบทนี้ไม่เคยมีคำว่าล้าสมัย สามารถที่จะนำมาเตือนตนได้ในทุกกาลทุกสมัย และก็เป็นคำกล่าวที่เป็นความจริงอย่างยิ่ง ยิ่งเราได้โตขึ้น ก็ยิ่งจะเห็นความเป็นจริง และก็ได้เข้าใจว่า สุดท้ายแล้วนั้น ตนนี่เองที่เป็นที่พึ่งแห่งตน หากเราสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ ถึงแม้ว่าจะไร้เสียงปรบมือจากผู้คน แต่ทว่าตัวเราเองก็ย่อมมีความภูมิใจ ในยามที่ยังเล็กได้อาศัยพึ่งพาพ่อแม่ ก็ยังสามารถเรียกได้ว่าได้รับการเลี้ยงดู ในยามที่ได้เติบโตแล้ว แต่ถ้ายังคอยอาศัยพึ่งพาพ่อแม่อยู่เป็นนิจ อย่างนี้เขาเรียกว่าชาวเกาะ พึ่งพาตนเองได้จึงชื่อได้ว่าเป็นผู้ใหญ่ พึ่งพาตัวเองได้จึงยิ้มได้อย่างภาคภูมิใจ รู้ว่าตนเองมีต้นทุนน้อย มีทรัพย์สินไม่มาก ก็ต้องรู้จักหา อยากที่จะมีบ้านมีรถ ก็ต้องรู้จักสร้างด้วยตนเอง ในยามที่รู้สึกเหนื่อยแล้ว ท้อแล้ว ก็ต้องรู้จักที่จะหัดลืมบ้าง ปล่อยวางบ้าง ในยามที่เป็นทุกข์แล้ว ร้องไห้แล้ว ก็ต้องรู้จักที่จะปลอบตัวเอง คนอื่นนั้นสามารถที่จะให้เราได้ก็เพียงแค่ต้นกล้า แต่ทว่าตัวของเรานี้จะต้องเป็นผู้ลงมือปลูกเอง จึงจะได้อาศัยร่มเงานั้น ยามที่ตัวอับจน ก็อย่าได้เอาแต่กล่าวโทษคนอื่นว่าไม่อุ้มชู ยามที่ต้องพบเจอกับวิกฤตปัญหาต่างๆ ก็อย่าได้ไปคับแค้นคนอื่นว่าเขาไม่ค้ำจุน เพราะหากว่าตัวเรานั้นนำเอาทุกอุปสรรคปัญหา มาเป็นตัวเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตนเอง ทุกอุปสรรคปัญหาที่พบเจอก็จะเป็นแรงส่ง หากว่าเรามีความกล้าหาญทุกวิกฤตที่เจอก็คือโอกาส ก็เป็นเรื่องที่จริงอยู่ว่าในบางครั้งบางที การยึดในอัตตาของตนเอง ก็อาจจะนำพาให้ตนหลงทางได้ แต่ถ้าว่าการมัวไปยึดแต่ในผู้อื่นนั้น ก็อาจทำให้เรานี้หมดความเป็นตัวของตัวเองได้ หากเราสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง ทุกๆสิ่งที่ได้ตั้งความปรารถนาไว้ ก็ย่อมจะเป็นของเราได้โดยไม่ยาก ก็ขอฝากเอาไว้ว่า ขอให้ได้เข้มแข็งกันเอาไว้ ขอให้พึ่งพาตัวเองให้ได้ เพราะการพึ่งพาตัวเองได้นี้ก็นับได้ว่าเป็นคนจริง ซึ่งถึงแม้ว่าในบางครั้งจะไร้ซึ่งเสียงปรบมือจากผู้คน แต่ทว่าตัวของเราเองนี่แหละครับ ที่จะมีความภูมิใจที่สุด เหล่านกกาที่มันเกาะอยู่บนกิ่งไม้ มันก็ไม่เคยกลัวเกรง หรือมีความกังวลว่ากิ่งไม้นั้นจะหักหรือมันจะตกลงมา ใช่ว่าเจ้านกจะไว้ใจในกิ่งไม้ที่มันเหยียบ แต่แท้ที่จริงแล้วมันมั่นใจในปีกของตัวมันเองต่างหากที่พร้อมจะกระพือบินได้ตลอดเวลา ในวันนี้เราอาจต้องทำในเรื่องที่คนอื่นไม่ยอมทำ แต่ก็ไม่แน่ว่าในวันพรุ่งนี้นั้น เราจะสามารถทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำไม่เป็นก็ได้ครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ